สี่คู่นี่ล่ะพ่ออยู่ไสญาติได้ให้ญาติซื้อได้ให้ซื้อหอบได้ให้ฟ้าวหอบออกก่อนมันสิเบิดก่อน
นมัสการเจ้าปู่
เจริญพรแอดมิน
ปู่เฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้าว่างบ่จ้า
ก็นั่งขีดเขียนเล่นๆพอดีมี แอดมินโทรมานี่ล่ะก็เลยว่างอยู่ใน
โอ
ว่างอยู่ล่ะ
้ โทรมาไวเกินไปบ่เนาะนี่ FC ฟ้าวตามซันนี่ว่าแนวทางของปู่ซุ่มเงียบคือเขาคักเขาแน่แถว่าซั่น
ก็บ่ไวเกินไปดอก พอดีแล้วกับหยิบจับหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ท่านพอดีซ้ำมันลงแผงใหม่ๆ
ความหมายที่ว่าไวนี่หมายถึงว่าปู่น่ะได้เฮ็ดไว้ไปเนาะซั่นดอก
เฮ็ดไว้ก็ส่งให้เจ้าละเด้
โอ้ได้มาฝาก FC แล้วเนาะปู่เนาะตองวดเนาะจ้า
แม่นส่งให้แอดมินมื้อใดบ่ฮึมื้อวานบ่ฮึมื้อก่อน
ที่แรกหนูแฮงว่าสิโทรไปตั้งแต่มื้อเลขออกพุ่นโอ้ยสิสัมภาษณ์ปู่แหน่มันสูตรใดคือโพดคือโพแท้ซั่นดิ
ก็สูตรมันก็ต้องพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยแหละเนาะอายุย่ำอยู่กับที่มันก็ ดำนาบ่แล้วแล้วแม่นบ่
งวดนั้นน่าเสียดายเนาะปู่เนาะปู่บอกว่าเออเดี๋ยวขอ จอบซ่อมเบิ่งก่อนเด้อว่าซั่นปู่ผัดส่งมาให้หนูเนาะมื้อเลขออกเนาะปู่เนาะส่งมาแบบว่า
อืม สาม
สูตรบนมันเป็นเลขตัวนี้เนาะอิหยังสินะ อันนี้
อืม
อันนี้เว้าถึงงวดก่อนๆเนาะปู่เนาะงวดที่แตก3ตัวค่ะที่เฮาบ่ได้นำเสนอน่ะซั่นดอก
แม่นมัน มันก็เป็นจังซี่ล่ะที่ขออธิบายต่อ FC ให้ฟังเดี๋ยวสิว่าเลขออกแล้วมันคือแม่นแท้มันสิว่าเนาะ
ค่ะปู่
งวดที่มันออก2 642หรือ264นั่นน่ะ
246จ้ะงวดนั้นจ้ะ
นั่นล่ะงวดนั้นเลขบนน่ะปู่บ่ได้ปล่อย
แม่นค่ะ
ปู่บ่ได้ปล่อยแต่ว่าเพราะว่าแนวทางมันหลุดบ่อยมันก็กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจผู้ให้แนวทางนำแน่อยู่เด้มันบ่ล่ะ
ค่ะปู่
ปู่ก็เลยมาซุ่มพัฒนาสูตรเจ้าของลองเบิ่งก่อนว่าสูตรนี้มันสิใช้ได้การบ่พะนะ
ค่ะ
ก็ว่าสิบ่ส่งให้แอดมินได้รู้ได้เห็นนำล่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
<laughs>
ไว้แต่เบิ่งเจ้าของซุ่มสมฉายาบ่ ปัญหามันบ่เข้าอีกคนก็สิด่าได้นี่ว่าหั่นดอกปัญหามันเข้าก็สิว่าเฮาบ่เว้าว่านี่แต่ว่า
ค่ะ
ก็เลยส่งมาให้ในมื้อเลขออกหั่นล่ะ
จ้าปู่
แต่ว่าซุ่มเบิ่งรอเบิ่งว่าสูตรมันสิเดินบ่น่ะนะ
อยากให้เซียนส่องจอบซ่อมเป็นหมู่นะเนาะว่ามันปู่เฮ็ดได้ตัวนี้อีหลีเด้อจังซี่เนาะปู่เนาะ
เป็น แม่น แล้ว งวดนี้ยังไม่ต้องออกสื่อก็ได้ แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าขอให้สูตรมันเข้าถ้าสูตรมันเข้าแล้วปู่จะเอานำสูตรนี้นำเสนอต่อไปว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าให้ไปในหันหนึ่งใน 3-4 ตัวหัน 3-4 หางน่ะมันมี462เนาะ
แม่นค่ะปู่
นั่นล่ะมัน3ตัวแตก
งวดนั้นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบาทที่ในงวดล่าสุดนี่เมื่อกี้นี่16กรกฎาคม2568ที่ผ่านมาเนาะปู่ก็ส่งชุดบนมานี่เป็นสูตรเก่าบ่ปู่ให้ถามก่อนแน่
สูตรเก่า
เป็นสูตรเก่าที่แตก3โตเนาะจ้ะ บาทที่นี่ให้มา
แต่ว่ามันก็
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่แตกสามตัวมันก็บ่เดินสามตัวเนาะมันสองตัวท้ายมันบ่หนีมันผิดหลักร้อย
โอ้ ซ้ำนั้นกับโพดโพแล้วปูนี่เข้าโตเน้นพร้อมดิ มื้อนั้นปูเน้นมา42 40 20ว่าสั่นเอาไปเน้น3หางว่าสั่นเด้ เข้าเต็มๆ42 24หั่นน่ะมาบนของปูอีหลี
ทำอิฐว่าสิปล่อย742เม็ดเดียวตัดเล่นน่ะนะทำอิฐแต่ว่างวดนั้นหลักหน่วยปูมันปัดได้2กับ0เนาะ
ค่ะปู
ยันประมาทก็เลยเอามาครบมันก็เลยเป็น742 740นั่นเด้
จ้าจ้า เกือบเป็น
จะตัด มันก็เป็นหางที่ปูฟันเน้นอยู่แล้วมันบ่ล่ะส่วนที่เหลือมันเป็นเลขหกหางมันมาสูตรเต็มมันบ่ล่ะ
แมนค่ะ
ปูก็ฟันเน้น742กับ740สองตัวก็เน้น4224กับ4004นั่น
แมนค่ะปู
เลขบนปรากฏว่าเอาได้การตัวนี้ว่าหน่วย10บ่ห้นีตัวนี้ว่าเนาะ
โอ ย ได้การคักได้สูตรนี่เอาอีกเด้อปูงวดนี่บ่แน่อาจสิกลับมาแตก3โตอีกก็ได้ดิ
แต่ว่ามัน สลับตำแหน่งจากหน่วยมา10จาก10ไปหน่วยได้งวดว่าหั่น
ค่ะค่ะ
แต่มันก็อยู่ในสองตัวบนคือเก่า
โอ้ซ้ำนี่ก็แม่นพอแห้งแล้วปูสิเอาแบบตรงๆแข็งๆเลยเถอะเว้ย
วันนี้
<laughs>
หันมาเว้าเรื่องเลขล่างมันก็มีแต่อายน่าอายเลขล่างน่ะก็ได้ใช้วิธีบ่ถูกต้องอีกแล้วมีตัวเลขแม่นในมือจับคู่บ่เข้า
มันเป็นจังใดก่อนจ้ะปู
โอ้ยมันดื้อลบในเห็นตัวมันอยู่แล้วดึงบ่ออกมั้งวะถ้ามันเปรียบอุปมาก็ได้กับแก่ในโกนไหม
ค่ะค่ะ
ดึงอะไรมันยังสู่ยิงครึ่งสู่เฮามันบ่ออก
อ
งวดนี้ก็เลยไปแก้ใหม่ซั่นดอกงวดนี้ซั่นดอก
ืม ลองเบิ่งเนาะปูเนาะ
เลขล่าง เลขล่างบัดนี้บ่เด่นบ่วิ่งเด้แต่ว่าสิเฮ้ยจังได๋สิเด่นไว้บ่มั่นใจอยู่เด้
ค่ะ จับไว้ก็ได้ปูหามีผู้เพิ่นมักเมื่อยมักแลนหาเพิ่นอยากได้แค่ โตเดียวเม็ดเดียวนะเอาไปเมื่อยไปแล่นสินะก็มีหลายคนอยู่ดิ
มันมีสองตัวแล้วยันเลือกผิดไหมแต่ว่าความมั่นใจก็มักตัวเก่ามันสิมาให้เห็นอยู่เด้
อืมเอามาเขียนลองเบิ่งให้มันเป็นหลักฐานไว้ก็ได้จ้ะปู ตามสูตรเฮาน่ะเนาะ
คลิปนี้เป็นคลิปเลขล่างเด้อ
โอเคค่ะวันนี้จะขอปล่อยล่างอย่างเดียวก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่นส่วนบนรอบวิเคราะห์ให้มั่นใจที่สุดๆกัน
โอเคค่ะได้ค่ะ
คาดว่าบ่เกิน นับมื้อนี้ไปบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วเสร็จน่ะ
โอ้พอดีพอดี อาจจะเป็นวันอังคารหรือวันพฤหัสเนาะปู่เนาะเดี๋ยวเราโทรสัมภาษณ์ไทยกันอีกรอบนึงค่ะ
อ้าวล่าง เด่นเอาเด่นให้นั่นก็ได้4กับ5
ค่ะ เด่นไปที่4กับ5ค่ะ
วงกลมเลข4เน้น
เน้นหนักไปที่เลข4
ถ้าจะวิ่งเม็ดเดียวก็ ถ้าแม่นปูก็ว่านี่ว่าแต่คนที่ว่ามันก็ติประมาท
<laughs>
เอาเป็นว่าฟันหนักเลขติด4แล้วเอา
ได้ค่ะ
บัดนี้4ตัววินเด้อบัดนี้เด้อ
4ตัววินค่ะเลขวินเนาะ
เป็นสูตร4ตัววินนี้
จ้าจ้า
บัดนี้ 4 5 9 0
มีเลข4เลข5เลข9เลข0ค่ะ
ทีนี้เจาะมาเนี่ยจับคู่
จ้า
4 5
4 5
4 9
4 9
4 0
4 0
5 4
5 4
5 9
5 9
5 0
5 0
9 0
9 0ค่ะ
วิ่นครบวัตถุโต
อืม
บัดนี้ วงเน้นบัด
ค่ะ
4 5 4 9
เน้นหนักไปที่45กับ49ค่ะ
5 4 5 9
54 59
สังเกตเห็นหยังบ่
สังเกตเห็นหยังบ่ <laughs> เห็นติด4ติด5นี่แล้ว
แม่นอยู่มันมีคู่หนึ่งมันมีคู่หนึ่ง
45อ๋อ4554ทั้งไปทั้งกลับตี
หลาย หลายคนก็สิงงบ่อาจจะบ่เข้าใจเนาะ
หนูก็ว่าอยู่แต่ที่แรกนี่แม่นบ่ที่แรกหนูเคยจับเลขวิน4ตัวนี่อ้าวมันสิได้แค่6หางบ่แม่นบ่ว่าซั่นปู่ซุ่มเงียบคือมี7ซั่นนี่หนูกำลังนับเบิ่งอยู่นี่งงๆอยู่นี่
อ้าวถ้าขาด54ไป มันก็ไม่ครบคู่ตัวมันก็บ่ใส่คำว่าวินบ่ได้ดิ
เอามันมี4หาแล้วอันเดียวความหมายนู่นน่ะ
มันมี4 5มันก็เป็นหยังบัดนี้มันเอาราคามาวินเนี่ยบัดนี้
โอ
มันก็มี 54นี่
้ ก็คือปู่จะจับให้เลข4เป็นทั้ง10แล้วก็เป็นทั้งหน่วยจังซี่บ่จ้ะ
แม่น4กับ5แหม
อืมมันก็เลยได้ 7หางเนาะ
นั่นละบัดนี้ มันซ้ำกันแม่นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ ซ้ำที่4554
อ่า
นึกอะไรออก
สูตรนี้ยังเป็นสูตรอันนั้นอยู่บ่ปู่สูตรตรงเท่านั้นบ่นี่แม่นสูตรนั่นบ่จ้ะ
ไปกลับล่างอย่างเดียว
อ๋อสูตรนี้เป็นทั้งไปทั้งกลับเนาะ
วงกลมที่สังเกตว่าเห็นวงกลมเป็นสี่คูณบ่
จ้าจ้า
ลงทุนเอาสี่คูณน้ำมันลงทุนก็ได้ส่วนที่เหลือปล่อยฟรีสไตล์ก็ได้
โอ้ คือเด่นเด่นแห้งแล้วก็ปู่ก็มักแห้งพร้อมงวดนี้คือสี่หางที่วงกลมนี่เนาะจ้ะ
แมน
โอ้
มันหยังที่ศูนย์มันมายากนี่
งวดนี้บ่จ้ะ
แต่ว่าก็จับให้มันครบวินได้ซื่อล่ะ
อืมตามสูตรเนาะจับให้มันครบเนาะ
แมน เลขวินมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องวินให้ครบหมดทุกคู่รอบด้าน
ค่ะ อืม
ใจมักแห้งเนี่ย4554เนี่ยมัน
งวดนี้ติ เออสี่ยังสิอยู่ติปู่ตามสูตรน่ะ
ว้าย มันไปบนจนเบื่อแล้วมันอยู่ลงล่างเด้
อืมบ่แม่นมาสามงวดแล้วบ่เนาะเลขสี่นี่เนาะ
สี่ดับบนเด้องวดนี้จะบอกให้
โอ้สูตร โอ้เดี๋ยวเด้อเลขมันออก324เนาะ โอ้สี่ดับบนติ อืม เอ้าแต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่ามันยังออกหยังตอนนี้ก็เป็นความชอบของปู่ส่วนตัวแล้วก็สูตรมันก็มาลงซี้เนาะปู่เนาะ ก็
แม่น
นำเสนอตามสูตร
เอาทำท่าขีดเบิ่งกันนะป่านนี้
ทำ
ทำท่าขีดสีแดงไว้เบิ่งกันนะบัด
ตัวใดแล้วปู่
แม่นบ่น้อนี่ว่าบ่แม่นสิอวดดีใส่ตัวเลขเจ้าของซะบ่น้อบัดนี้
<laughs>
ขีดเครื่องหมายกากบาทไว้เด้ออย่าแต่ว่าอย่าทับบังตัวเลขเบิดเด้อขีดไว้ซื่อดอกสมมุติว่าแต่ว่าปู่มั่นใจว่ามันสิเป็นจังซี่เด้นะ
ค่ะ
ศูนย์ดับล่างมันอยู่ในสูตรสูตรหนึ่งศูนย์มันดับล่างแต่ว่ามา วิน สูตรวินล่างนี่มันมีเลขศูนย์มาพ่วงจะได้
ขางกำแพง
แต่ว่าสูตรดับล่างของปูตัวหนึ่งมันดับศูนย์จะได้
อืม
เอากากบาทเลขติดศูนย์ดูสามคู่
โอ้ส่วนโตของปู่เนาะว่า มันสูตรเด่นมันมาตรงสูตรดับจั่งซี้บ่
แมน
เออก็เลยปู่ก็เลยเลือกไปเน้นสี่หางที่มันบ่ติดดับศูนย์นี่เนาะเพิ่นก็เลยได้เน้นสี่ตัวนั้น
แมน
อืมที่มาที่ไปโอ้
น้ำเท่ากับมันก็เลขสามคู่เนาะแต่มันไปกลับตัวหนึ่งก็เอาเป็นสี่คู่แล้วล่ะเอา
ค่ะค่ะ
เลขมันดับไปสูตรดับเอาอยู่มาตลอดทั้งวันนี้มันได้ศูนย์เด็กล่าง
ค่ะ
ปู่ก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะสูตรวินครบล่างนี่มันก็จังได้ศูนย์มันนำวะมันบ่แม่นดอกว่า50 40 90บ่แม่นแท้ๆว่าหั่นแต่ก็เลยจับคู่ถิ่มไว้ซื่อๆ
ค่ะค่ะ
พี่แล้วหมดโตแท้มัน
ให้เอฟ
45 49 59 54เนี่ย
สูตรเต็มมันคือตามนี้เนาะแต่ว่าปู่ก็มีเหตุผลว่าเป็นหยังคือสิเลือกเน้นแท้โตนี่เพราะว่ามันมีศูนย์เนี่ยศูนย์มันติดดับสูตรของปู่
แม่นแม่น
แต่ว่าถ้าใครชอบก็แล้วแต่เลือกเอาได้เลยยังสิเนาะจ้ะเนาะ
แม่นแม่นบ่ขาก็ได้ปล่อยไว้ถ้าเบิ่งจังซี่ก็ได้
ค่ะค่ะ
เอาละบัดนี้ช็อตเด็ดบัดนี้เด้อ
นี่ละช็อตเด็ดที่ FC รอคอยกันอยู่นี่
ผู้ใดบอกบ่ฟังระวังครับ เป็นแม่ยิ่งกับผัวป๋าเด้
<laughs> ปานนั้นเลยติปู่
เป็นผู้ชายเขาบัดที่ว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะเขาสิว่าดิบอกบ่ฟัง
ค่ะ
ไอ้เกี่ยวกับเลขบ่มานำกันเนี่ยอย่าซื้อเด้อห้ามซื้อแต่ว่าต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดเนาะเพราะว่า ไม่มาด้วยกันหน่วย10บนล่างเท่านั้นส่วนเลขหลัก10หลักร้อยบนมาได้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ3ตัวท้าย3ตัวหน้าหมุน2ครั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายหมุน2ครั้งรางวัลที่2 3 4 5มี10มา
ค่ะ
ส่วนรางวัลที่1 2ตัวท้ายรางวัลที่1 2ตัวท้ายเลขล่างไม่มา
ค่ะปู่
ใครซื้อรับกิน
ปุ่นน่ะบู๊ยรับกินเลยตี
โอ้ยรับกินมาแต่โดดแล้วบ่มีผู้ซื้อมาเถอะ
แม่นอยู่ดอกปู่งวดเมื่อกี้ก็เอาอยู่อีหลีหั่นล่ะ
งวดเก้าหาเนี่ยเกือบเกิดโมเมนต์ดราม่าพุ่นตัว บ่มาคือเขา
<laughs> ค่ะ
อ้าว7117อย่าลีลาหลายอยู่ที่ว่าเนาะ
ป๊าดงวดนี้ลง1771ติ
แม่นมีหน้าเบิดหน้ามีไห้เบิดไห้มีหยังก็เบิดอันนั้นล่ะ
ลงเลขงามซ้ำแหมงามทุกงวดนั่นล่ะเลขบ่มานำกันปู่หั่นน่ะ ลง
บ่มานำกันทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ
นั่นแหละ
เอาอยู่อีกคือเก่าหั่นล่ะหนูว่างวดนี้
อยู่แล้วผู้ใดพันผู้ใดมาท้าก็จะรับคำท้าอยู่เด้อ
โอ้ <laughs> 1771เนาะ
แต่ว่ามีผู้หนึ่งเด้อห้ามมานะ
อันไหนจ้ะปู่
ผู้หนึ่งห้ามมาเด็ดขาดนะ มีคนคนหนึ่งห้ามมาท้าเด็ดขาด
ไผล่ะปู่
บ่อยากเห็นฮอดหน้าพุ่นล่ะ
บุย
บ่อยากได้ยินฮอดชื่อบ่อยากได้ยินฮอดชื่อ
บุ ย วางสัตว์เนอกบ้านนี่
เอาอีดีแล้ว เว้าเรื่องจริงเด้นี่
ค่ะ
บ่อยากรู้บ่ว่าไผอ่ะ
ไผล่ะปู่
นี่นั่งกอบนั่นแหล้ว
<laughs> เอ้ยเนาะเออ
เออล่ะบ่อยากเห็นบ่อยากได้ยินว่าชื่อล่ะ
โอ้สร้างว่าแต่เนาะ
บ่มีแนวสิมาลงขันนำดอก
เอาอันนี้ดิเพิ่นเลือกไอ้แต่แบบ หัวกะทิเลยดิปู่ผู้นั้นน่ะ
เออแต่เลือกแต่พูดจังซั่นละดีแล้ว ไอ้จ้อยอย่างว่าปวดอยากทุกๆยากๆจะมาเลือกเกาะ
<laughs> โอ้ ดังคัก
เออเอานี่ล่ะ นี่ล่ะแนวทางตัวเลขก็มีจังซี่ล่ะ
ค่ะปู่ เดี๋ยวจังใด
ครับ
ถ้าเกิดว่าปู่พร้อม สูตรเลขบนกะ ติดต่อมาหาหนูก็ได้เนาะสิสัมภาษณ์กันมือบ่มีลาวคือเก่าหั่นล่ะปู่โอ้ยเว้าพื้นลาวแล้วฮือเสียดายเนาะเมื่อวานนี่เนาะโอ้ย
แม่น บ่อ่านเด้เพิ่น
หนูก็ลงคลิปเสร็จแล้วก็ยังว่าหนูไปพุ่นไปเฮ็ดไอ้ธุระนอกบ้านพุ่นครับเขามาอีกที่ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะหนูเปิดอ่าน โอ้ยถ้าออกตัวนี้อีหลีสิเว้ากับ FC จั่งใดน้อซั่นดอกแม่นอีหลีบัดนี้นะ
ลืมแหม ลืมแหม FC ปู่ลืมจับคู่เลขได้24แหม
ค่ะ
ปู่ก็เลยจับเลข24ส่งมาให้แอดมินเบิ่งในภายหลังมาแอดมินบ่ได้เปิดอ่านบัดนี้งานเราหลายที่
แม่นจ้ะปู่ส่งมาประมาณบ่ายสามนี่ล่ะหนูเบิ่งเวลาอยู่แต่ว่าหนูน่ะเปิดเบิ่งน่ะประมาณทุ่มหนึ่งมันก็บ่ทันแล้วล่ะอิหยังสินะโอ้ยเสียดายเสียดาย
เออ เอา บัดเขียนนั่นบัดเลข3ตัว924มันบ่
จ้าจ้า
เออบัดนี้ก็6อิหยังล่ะต่อมามันบ่บัดจับคู่2ตัวเจาะขาด2442ไปอ้าวบ่แม่นแล้วแนวนี้ว่าหั่นบ่ค่ามันออกว่าซั่น
ค่ะ
พูดถึงเลขเล่าแต่ว่า
ค่ะปู่
ก็ ฟ้าวพิมพ์ด่วนแล้วก็ลงท้ายถิ่มทวนวงเล็บผมเตือนคุณแล้วนะอะไรเนาะ
<laughs> เตือนอีหลี ออกโตเตือนออกโตลืมอีหลีบัดนี้โว้ยสร้างเป็นเนาะเลขลาวก็ได้
แม่งมาอีหลี
อื
เออ
ม
อันนี้เนี่ย
เอา เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเอาใหม่ปู่ หมานอีกคือเก่าหั่นละวันจันทร์หั่น
บัดนี้เฮาก็มา เอาสรุปลงเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
เอาฟันธงเลยเลขล่าง4 5 5 4 4 9 9 4 5 4 4 5แล้วก็5 9 9 5 4คู่นี่ล่ะ
ค่ะปู่
พออยู่ไสญาติได้ให้ญาติซื้อได้ให้ซื้อหอบได้ให้ฟ้าวหอบออกก่อนมันสิเบิดก่อน
โบ อื
นำหากันโค้งสุดท้ายเด้
ม
ติด4ติด5ไว้เลขล่างเนี่ยมาทางพี่น่ะคันนั้นผู้ใดซื้อ4คู่นี้มีสิทธิ์เด้
ค่ะ
มีสิทธิ์เด้
ค่ะ
เว้าแล้วผู้ก็สิโทรสั่งเขาไว้คือกันนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถมัน
ค่ะปู่ <laughs> ค่ะ
บ่ต้องแปลดอกคนเสมอนั่น ศึกษามาพอๆกันล่ะ
ค่ะ
เอาไว้คลิปบนวันนี้วันมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ
แมนค่ะ
คลิปบนวันอังคารจากนี้
โอเคค่ะได้ค่ะปู่
เอาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่